ความเสียหายจากการระบายข้าว จี ทู จี เก๊ไม่สามารถอ้างได้เลยว่าทำเพื่อช่วยชาวนา เราจะไปวางบิลเอากับใคร คิดค่าเสียหายเท่าไหร่ นี่คือความจริงที่รัฐบาลเลือกตั้งไม่ยอมบอกประชาชน กรณีทุจริตระบายข้าว จี ทู จี ในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์กำลังอยู่ระหว่างการเรียกค่าเสียหายทางแพ่งจากผู้เกี่ยวข้อง นายจิรชัยมูลทองโร่ยรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางแพ่งกรณีทุจริตระบายข้าว จี ทู จี เปิดเผยว่าเป็นการซื้อขายข้าว สี่ สัญญา ปริมาณ หกล้านสองแสนตัน หมายข่าวเจาะเห็นว่าข้าวทุจริต จี ทู จี หกล้านสองแสนตันนั้นทั้งมหาศาลและมโหฬาร พูดง่ายๆว่าจะต้องใช้รถสิบล้อขนข้าว จี ทู จี ทั้งหมดกว่า สามแสน คันรถ หากจอดเรียงต่อกันจะยาวกว่า สองพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร ถ้าเอารถสิบล้อมาจอดต่อกันบนถนนจะยาวต่อเนื่องตลอดสายจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายถึงอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ในการไต่สวนปรากฏว่า กรณีทุจริตข้าว จี ทู จี นั้นเป็นการทำสัญญาซื้อขายข้าวกับบริษัทไหหนานและบริษัทกวางตุ้งในราคาถูกกว่าท้องตลาดโดยไม่มีการแข่งขันราคา อ้างว่าเป็นการขายข้าวระหว่างรัฐต่อรัฐหรือ จี ทู จี แต่บริษัททั้งสองกลับไม่ได้รับมอบอำนาจจากรัฐบาลจีนให้มาทำสัญญาซื้อขาย และผลสุดท้ายก็ไม่มีการส่งออกข้าวไปยังต่างประเทศจริงๆ สวมรอยนำบริษัทเอกชนในประเทศมารับข้าวมีคนใกล้ชิดนักการเมืองจัดการเอกชนต้องจ่ายแคชเชียร์เช็คมอบให้คนของเขาแล้วก็จะได้ข้าวไป พูดง่ายๆว่าเป็นการหากินกับข้าวในโครงการของรัฐเพื่อให้ได้ข้าวไปในราคาต่ำกว่าท้องตลาดโดยไม่ต้องประมูลแล้วนำข้าวไปขายต่อภายในประเทศฟันกำไรส่วนต่างทำให้รัฐเสียหายเพราะรัฐได้เงินค่าข้าวน้อยกว่าที่ควรจะเป็นทำให้ขาดเงินหมุนเวียนกลับมาใช้จ่ายในโครงการจำนำข้าวไม่มีเงินไปจ่ายค่าข้าวชาวนา ติดหนี้ค่าข้าวชาวนา ทำให้โครงการจำนำข้าวขาดทุนมากกว่าที่ควรจะเป็น หมายข่าวเจาะบอกได้ว่าการขายข้าว จี ทู จี เก๊ สี่สัญญา หกล้านสองแสนตัน ขายราคาต่ำกว่าตลาดทุกสัญญาแตกต่างกันไปในแต่ละสัญญา และตามชนิดของข้าวสาร บางสัญญาขายข้าวไปในราคาประมาณ สิบ บาทต่อกิโลกรัม ขณะที่ข้าวขาวในตลาดขณะนั้นกว่า ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ทำให้รัฐได้เงินน้อยกว่าราคาตลาดทั่วไป ถึงตันละ หนึ่งหมื่น บาท หากคำนวณข้าวขาว หก ล้านตัน ก็เท่ากับว่าทำให้รัฐเสียหายกว่า หกหมื่น ล้านบาท ความหมายคือ คนที่ได้ข้าวของรัฐไปในราคาต่ำกว่าตลาด แค่ขนออกมาจากโกดัง ก็สามารถนำไปขายฟันกำไรในประเทศได้ทันทีกว่า หกหมื่น ล้านบาท ระหว่างทางสามารถจ่ายเงินค่านายหน้าก้อนโต โดยที่ข้าวขาวเหล่านั้น รัฐใช้เงินแผ่นดินไปรับซื้อข้าวเปลือกจากชาวนา สีแปรสภาพเก็บรักษาไว้ในโกดัง ต้นทุนข้าวขาวกว่า สองหมื่นสี่พัน บาทต่อตัน เท่ากับว่าขายขาดทุนกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตัน ข้าว จี ทู จี เก๊ หกล้านตัน ขาดทุนไม่ต่ำกว่า แปดหมื่นสี่พัน ล้านบาท ทั้งๆที่ขณะนั้นราคาข้าวขาวในตลาดโลกสูงกว่าปัจจุบันมาก และข้าวของรัฐก็ยังเก็บไว้ไม่นานในเวลานั้น นี่คือสิ่งที่รัฐบาลที่อ้างว่ามาจากการเลือกตั้งไม่เคยอธิบายชี้แจงข้อเท็จจริงต่อประชาชน สื่อมวลชนเคยพยายามสอบถามข้อมูลรายละเอียดไม่เคยได้รับคำตอบที่ชัดเจนทำเสมือนหนึ่งเป็นโครงการลับต่างดาว ปัจจุบันยุครัฐบาลคสช.กระทรวงพาณิชย์กำลังดำเนินการเรียกค่าเสียหายทางแพ่งจากผู้เกี่ยวข้อง งานนี้จะต้องวางบินเอากับนักการเมืองเจ้าหน้าที่รัฐและเอกชนรวม ยี่สิบเอ็ด รายที่ถูกปปช.ชี้มูลอาญาและอัยการสูงสุดส่งฟ้องศาลไปแล้ว ในส่วนของเอกชน สิบห้า รายคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดของกระทรวงพาณิชย์ที่มีนางบรรจงจิตอังสุสิงห์เป็นประธานได้สรุปตัวเลขค่าเสียหายเสร็จแล้วส่งให้สำนักงานอัยการสูงสุดตรวจสอบจากนั้นก็จะต้องไปฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายจากเอกชนซึ่งจะต้องฟ้องภายในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้
ประชุมกันครั้งสุดท้ายเมื่ออาทิตย์ที่แล้วสองอาทิตย์ที่แล้ว เขาดำเนินการอยู่ครับ ได้ประชุมกันกับทางสำนักงานการสูงสุดท่านอัยการสูงสุดท่านก็มาเองเขามีทีมไม่มีอะไรที่ต้องต้องต้องเป็นห่วง แพ้ชนะคดีไม่มีไม่มีใครสนใจอยู่แล้วแต่ว่าขอให้เข้าสู่กระบวนการเดือนกุมภาพันธ์ หลังตรุษจีน ก่อนเชงเม้ง
ในส่วนของนักการเมืองและเจ้าหน้าที่รัฐ หก คน คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่มีนายจีรชัยมูลทองโร่ยเป็นประธานได้ส่งตัวเลขค่าเสียหายไปยังคณะกรรมการพิจารณาความรับผิดทางแพ่งชุดที่มีอธิบดีกรมบัญชีกลางเป็นประธานตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แล้วขั้นตอนหลังจากนั้นจะเป็นการออกคำสั่งเรียกค่าสินไหมทดแทนโดยกระทรวงการคลังต่อไป คล้ายๆกับที่เคยมีการออกคำสั่งในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์กรณีทุจริตคลองด่านซึ่งไม่ต้องรอให้คดีถึงที่สุดเช่นกัน ส่วนกรณีเรียกค่าเสียหายจากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีอดีตประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดโครงการจำนำข้าวก็ได้สรุปตัวเลขค่าเสียหายส่งให้รัฐมนตรีคลังแล้วแต่ยังไม่เป็นที่เปิดเผยหมายข่าวเจาะจะติดตามเรื่องนี้ต่อไปการทุจริตข้าวเหมือนปลิงที่ดูดเลือดชาวนา ถ้าจัดการไม่ได้การเลือกตั้งก็จะกลายเป็นเพียงการประมูลอำนาจ เพื่อเข้ามาโกง